เอาสบายดีพี่น้องทั้งสอง YouTube เนาะมื้อนี้ก็ สิมาเล่าเรื่องสุพังคือเก่าเนาะหรือว่าเรื่องเล่าหั่นแหละเนาะ ก็ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าไอ้พร เล่าเรื่องตอนเป็นบ้าอยู่เถียงนากี่ป่วยให้ฟังแหน่ว่าซั่น แล้วก็เล่าเรื่องตอน ไปกินพระอยู่เฮือนไอ้เซินแหน่ว่าซั่นตอนเป็นบ้ากินพระ อยู่เฮือนบักเซินบ้านคำอี ได้ได้ได้สิมาเล่าสุพังเนาะถือว่าคำเตือนเด้อเด็กน้อยอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบ่ควรฟังเนาะถือว่าพังก็ต้องมีผู้ปกครองพังนำเนื้อหาต่อไปนี้อาจมีความรุนแรงต้องใช้วิจารณ์ในการรับฟังรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็แม่นสิ่งเสพติดเป็นสิ่งบ่ดีเนาะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเลิกได้เลยเลิกซะเพราะว่าสาเหตุที่ข่อยสิเล่ามานี่เกี่ยวแก่กับยาเสพติดเนาะถือว่าข่อยบ้ายาข่อยร้อนยาว่าง่ายๆซะเนาะ ข่อยสิเล่าเรื่องร้อนยาสิแชร์ประสบการณ์สู่ฟังเนาะผู้กำลังสิลงพิษนะว่าง่ายๆซะเนาะ เข้าเรื่องเลยพี่น้องข่อยสิเว้าเรื่องกินพระอยู่เฮือนหมอเซินก่อน เนาะ สาเหตุที่กินพระอยู่เฮือนหมอเซินแนวนี้ข่อยสิเล่าสู่ฟัง ที่แรกหมอเซินนี่ถือคุกนะครับข่อย อยู่คุกเมือง ข่อยถือก้อนหมอเซินนี่เขากำลังหลังจากหันแล้วแล้วหมอเห็นข่อยนี่มักในพระลงไหลในพระเออ แปลว่าข่อยเว้าแต่เรื่องพระหมอเลยแนะนำข่อยว่าไอ้พรจะอยากได้บ่พระหมอว่าอยากได้บ่ของดีหมอว่าข่อยว่าอยู่ไสข่อยถามหมอหมอของข่อยนี่หมอว่าเออห่วยพอมาเว้านั่นนั่นเขาก็เลยถามหมอก็อยู่ในคุกเลย หมอว่าข่อยมีพระหมอว่าพระดีอีหลีหมอว่าเออเจ้าบ่เชื่อนี่เอาผ้าไปลองโลดก็ได้หมอว่าเออลองกับข่อยนี่เสื้อข่อยนี่ข่อยสิใส่หมอว่าแต่ว่าคลำได้มาบอกห้ามกินหมาอืมหมายถึงของดีเนาะ เนาะพี่น้องเนาะต้องใส่วิจารณ์ในการฟังเด้อ คลำหอยกินหมาหมอว่าเออไปลองโลดผ้า บ้าขอมันคิวปานนั้นผมบอกโอ้ยหมอว่าคักอหลีของหมอว่าเออ หลังจากหันแล้วเขาเลยถามหมออยู่ไสของนี่นี่เขาถามหมอ หมอว่าของนี่นี่อยู่น้ำยาปูหมอว่าอยู่วัดบ้านข่อยอ่า ของอ่ะเป็นของของผู้หมอเอาให้เออผู้หมอเราเป็นตาแซงเก่า ชื่ออุอิบ่หรืออุอีหยังนี่แหละเออ บาดนี้ผู้หมอเอาให้หมอเออเอาให้หมอแล้วบาดนี้ หมอหันบ่ถือแล้วให้พ่อหมอบาดนี้เอาให้พ่อหมอเอาไว้ในเฮือนบาดนี้พ่อมันหันบ่ไว้ในเฮือนความหมายว่าเครื่องมันแห้งบ่เลยใดมันแผ่เฮือนแผ่ซ่าน ไปเบิ่งหมอทางใดเขาก็ให้เอานี้ของตัวนี้นี่มันแผ่เฮือนแผ่ซ่าน หมอเองก็บ่อยากถือบาดนี้เอาไปให้พ่อพ่อเอาไว้เฮือนพ่อก็บ่เอาไว้ เออว่ามัน ของมันแห้งว่าแผ่เฮือนแผ่ซ่านแหละพ่อแม่หมอเว้า ก็เลยไปพากไว้ในยาปูอยู่วัด วัดบัดคำอีนี่อืมตัวนี้เรื่องจริงไหน หมออธิบายสุข่อยฟังนั่นน่ะห้วยข่อยก็ว่าบ้าคักประดาษบ่อยากเห็นเอออยากอยากลองอยากเห็นนี่แหละว่าง่ายว่าอยากได้โลดนะ ได้หมอว่าออกจากคุก ไปโลดหมอบอกข่อยหลังจากหันไปแล้วเวลาผ่านไปประมาณสองเดือนหมอก็ออกจากคุกข่อยก็ออกจากคุกเนาะ มีมือหนึ่งข่อยพอกันกับหมอ ข่อยไปปักหลักอยู่เที่ยงนาโมกิโปอยู่บ้านน้ำม่วงบอกง่ายๆว่าช่วงนั้นข่อยก็ขายยาเนาะ เสพยาขายยาหมอเขาไปหาข่อยความหมายหมอเขาไปเล่นน้ำข่อย ไปผู้ใดข่อยก็บังเอิญถามหมอว่ายังบ่พาข่อยถามหมอหมอว่ายังหมอว่าเออคันนั่งกันนานๆไปโลดข่อยบอกมื้อนี้ไปข่อยเข้าสวนหมอหมอก็ขี่รถออกมาก่อน ข่อยขี่รถนำหลัง ไปพอดีไปหอเถื่อนหมอ ไปหอเถื่อนหมอ หมอก็เขาไปบอกกับพ่อหมอว่านี่ได้พอไอ้พ่อเราจากไหนพระตัวที่ว่าตัวจะเอาไว้เหือน ตัวเอาไปฝากไว้ในยาปู พอดีพอหมอถามว่าสิเอาไปเห็นยังว่าซั่น บาดนี้หมอเลยว่าจังแล้วเราอาชีพเราไปไทยครับรถเมารถเมามันเสี่ยงเราอยากได้ว่าซั่น พอหมอก็ว่าเออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวสิพาไปเอาพอมาว่า มาหลังจากพอมาแล้วเวียกเราก็พาเราไปลงมาแล้วว่าเราก็พาไปวัดเด้พอก็ย่างไปนำเลยวัดขอยไปกับขอยไปสองคนไปกับมอตี มอตีมึงคกเด้ไปสองคน ไปปุ๊บเราเข้าไปหายาปู ไปหายาปูยาปูก็ถามมามาจะได้ไปจะได้ว่ามาเอาพระอยากได้พระว่าซั่นผู้นี้ยาปูถามมาเสียไปยังว่าซั่นเดี๋ยวเสียให้ผู้นี้เราอยากได้ว่าซั่นผู้นี้ยาปูก็ว่าใช้ผู้ใดยาปูก็ผู้ผู้นี้เราสิเสียข่อย ข่อยก็ยิ้มใช่ว่าข่อยอยากได้ แล้วก็เออไปไปยาปูก็ว่าให้เขาไปไหนมาเนี่ยพอยาปูเขาไปไหนเราก็ย่อคันมา คันมาแล้วก็เอาให้หมอไผ่หมอไผ่หมอไผ่พอมาเสิน หลังจากพอมาเสินออกมาปุ๊บ เราถือออกมาเนาะเราก็ยื่นให้ข่อยเราได้พอเรายื่นให้ข่อยมันเป็นพ่วงอยู่คองอ่ะ มันมีอยู่สามอย่างของ มันมีพระ เป็นพระพงพระเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะอืม แบบเดียวโหลดเนาะ เป็นเก่าฐานพระเก่าฐานมีมีอันหนึ่งอันพระสมเด็จวัดระฆังเนาะเป็นเก่าฐาน อันที่สองนี่เป็นเก่าอุดอืม เก่าอุดนี่มันเป็น มันเป็นคือแนวใส่แขนนี่ แต่ว่ามันมีขี้กัว ขี้กัวแกะ แกะตัวถ้ำแกะแกะตัวยันนะ เก่าขอ เนาะเก่าขอ หลังจากแล้วแล้วมีตะกรุดอีกบ่านี่ตะกรุดก็ ใหญ่กว่านิ้วมือข่อยนี่แหละใหญ่กว่ามือนี่เนาะยาวประมาณนี้ตะกรุด มีสามอันในพ่วง มาแล้วยืนนี่ข่อย ความหมายว่าข่อยก็เป็นบ้าเออโดยความเป็นบ้าพอเรายืนเนี่ยข่อยก็ปะก็ถือว่าเครื่องนี่บ่ธรรมดาเลยตามคิดในใจเออ บาดนี้ผู้ที่ ไปเฮือนบักเซินไปหอเทือนมัน ไปหอเทือนมันก็บ่ได้เว้ารายเรื่องอะไรข่อยก็นั่งในต่างปึ๊บ ข่อยแนบบังพระสมเด็จ ข่อยเป็นบ้าเออ พระสมเด็จหันติ้งได้เออหูนี่หูบักใหญ่ หูบักใหญ่แบบว่าคือหูแบบคือหูกระหังหูอย่างนี้นะข่อยเบิ่งคือผีปอบนี่เออข่อยก็บ่ได้เอารายเรื่องหรอกข่อยแกะเอาโลด ข่อยแกะเอาแล้วข่อยก็ยำกินพระ พระแบบว่าคือพระสมเด็จบ่แม่นพระสมเด็จความหมายของเรานี่คือพระสมเด็จแบบเบี้ยวโลดกับสมเด็จวันละครั้งแต่ว่าเก่าทานเนาะเป็นผ้าผงข่อยยำกินเนาะเป็นผงเป็นผงเต็มหมดปากข่อยหลังจากเป็นปากข่อยขึ้นนั่นปุ๊บข่อยก็บอกให้แม่มาเซิร์ไปเอาน้ำให้ข่อยได้ข่อยนั่งบ่ติ่งเนาะนั่งย่องขาอยู่ข่อยก็กินน้ำโดยความเป็นบาปหลังจากกินน้ำแล้วปุ๊บเนาะ มาบัดนี้เกาอุดนี่ ข่อยแกะออกเบิดเกาอุดข่อยแกะออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นมันมีตัวยันทางในแกะออกผู้ที่เก่าแผ่น ขี้กลัวเก่าแผ่นนะข่อยป้อนเข้าปากข่อยยำกินคือสิงกลม ข่อยยำเลยได้ตัวนั้นได้ขี้กลัวยำโหลดเคี้ยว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 ยำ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 พังแต่ว่าข่อยยำขี้กลัวข่อยยำแต่เฮือนมันแต่เฮือนบักเซิดนะ ให้ลูกน้องข่อยขับรถยำขี่รถมาเลยจนฮอดบ้านข่อยผู้ที่มาฮอดบ้านข่อยแล้วปุ๊บข่อยเกินกินขี้กลัวสาบานเป็นเรื่องจริง หลังจากมาฮอดบ้านข่อยแล้วบัดนี้ยังตะกรุดบาดนี้อืม ตะกรุดมันเป็นตะกรุดปอกย่าง ทั้งนอกเป็นแผ่นขี้กลัวโอบ ตะกรุดเนาะข่อยมั่งตะกรุดออกปุ๊บอ่ะนี่ขี้กลัวเป็นแผ่นบักไง ข่อยป้องไว้ หลังจากแล้วข่อยป้องขี้อันนั้นข่อยเอาตะอันนั้นตะกรุดออกบ่เอาแผ่นขี้กลัวออกมันมีกระสอบลูกปืนเนาะกระสอบลูกปืนมันก็ใส่ดินปืนนะ สองสอบมันซุบเข้ากันเนี่ยนี่ ซุบเข้ากันเนี่ยนี่อ่า กระสอบลูกปืนหลังจากแล้วข่อยจับออกมาแบบว่ามันซุบเข้ากันเนี่ยนี่ น่าจะเป็นมหาอุดบ่หรือยังผมบ่ฮู้แบบว่าปืนยิงบ่เข้ายังเลยข่อยหักออกป่ะนี่ ข่อยหักตัวมันซุบกันแน่นี่แบบว่ามันจับกันแน่นี่นะกระสอบลูกปืนข่อยหักออกพอข่อยหักออกเลยทั้งในกระสอบลูกปืนมันเป็นเป็นลูกเป็นโกนนะ มันมีแผ่นอีกแผ่นยันแผ่นทองแผ่นเงิน แกสลักอะไรนะเป็นตัวยัน โอ้เป็นตัวยันเท่านั้นแหละข่อยก็เอาสุนัขออกมาเอาหม้อเหนียวมาข่อยก็ยำโลดอืม ยำก็สรุปแล้วข่อยกินจนหมด อืมข่อยกินจนหมดเนาะ กินจนหมดก็คือว่าหั่นแหละ บ้ายาถ้าเกิดว่าคล้องกันดีแท้ก็สิบ้าคอก็เติมเข้าไปแห้งนักกว่าเก่าข่อยบ้านักขึ้นกว่าเก่าอีกอืมทวีคูณความบ้าขึ้นไปอีก เนาะ หลังจากทวีคูณความบ้าขึ้นไปอีกบาดนี้ กะหมายถึงเรื่องไปกินพาเพื่อนมาสดนี่กะสิซ้ำนี่เนาะ บาดนี้คนสิมาเล่าต่ออีกต้องเป็นบ่ายเที่ยงน้ำมกิโปย จริงๆแล้วบ่ายเที่ยงน้ำมกิโปยนี่บ้าหลายอย่างเติบนะ แต่ว่าก็ต่อเนื่องมาจากตัวที่ไปกินผ่าแหละ เพราะว่าช่วงหนึ่งอะข่อยสิเอาสุพังเนาะก็ถือว่าคดีข่อยมันก็จบแล้วเนาะ ช่วงหนึ่งข่อยที่ปักหลักอยู่เที่ยงน้ำมกิโปย คำว่าซื้อว่ากิโปยนี่ ข่อยก็สิเว้าเลยซะ มอกิโปยนี่เป็นสายลับ แม่นแท้หรือบ่แม่นแต่ในวงการพวก เสพยาคือบ่ข่อยนี่มอกกิโปยนี่แม่นสายลับว่าง่ายๆว่า ข่อยก็สิเอาแต่ความเป็นจริงข่อยไปถือคุกหาปีนี่ ข่อยอยากว่าประมาณห้าสิบคนหรือร้อยคนอยู่ในคุก ถูกจับแล้วว่ามอกกิโปยเป็นคนหล่อสื่อเขาออกสื่อโลด ข่อยก็สิเอาความเป็นจริงโลด แต่ว่าข่อยนี่ความหมายว่าข่อยก็ฮู้ เข้าซาลือว่ามอกกิโปยนี่เป็นสายลับของตำรวจเนาะแต่ฮู้ถือแม่นหรือบ่แม่นบ่จักแต่เขาเอาในความแบบว่าซาลือในวงการพวกขี้ยาเว้าง่ายๆซะเขาเอานั่นน่ะโลด ว่ามอกกิโปยเป็นสายลับอันดับหนึ่งโลดไปถึงจับกันแม่นมอกกิโปยโลดเนาะ ข่อยฮู้แต่ข่อยบ่ย้านความหมายข่อยก็เต็มต้องคือกัน เพราะฉะนั้นแล้วข่อยใส่มอกกิโปยนี่ขายยาให้เออขายเหตุที่ข่อยเว้าได้นี่คดีข่อยจบแล้วข่อยถือคุกห้าปีก็ยังข่อยขายยาอยู่นี่แหละ <laughs> คดีจบแล้วแล้วข่อยมาเล่าเป็นประสบการณ์ซื้อความหมายข่อยเล่าได้บ่ผิดตามข่อยคิดนะ มอกกิโปยนี่ซาลือว่าเป็น สายลับแบบว่าม้ามานโลดนะรีบการโลดบอกง่ายถ้าเราภาษาแบบมันนี่ก็ดี เพราะฉะนั้นแล้วข่อยนี่ตีสนิทกับมอกกิโปยเลย อยากให้มันขายยาให้ และมันก็เป็นไปตามแผนพอหมอกี้โปยก็ฮู้ชื่อเสียงข่อยในด้านที่บ่ดีด้านที่ชั่วเนาะ ข่อยให้หมอขายยาให้หมอก็ขายยาให้ ก็คุกคีกันแล้วกับหมอข่อยนอนอยู่เถียงนาหมอประจำเอาหับยามาปุ๊บเอาให้หมอกี้โปยหมอกี้โปยเป็นคนขายซึ่งข่อยบ่ได้ขายเองเออข่อยมีแต่ว่าเขาโทรมาให้ไปหับยาข่อยไปเอายาพอเอายามาปุ๊บข่อยมาถิ่มมันหมอกี้โปยเบิดหมอกี้โปยเลาะขายเบิด หมายถึงขายข่อย ทั้งๆที่หัวเป็นสายลับเนาะ ความหมายว่าเสือหรือบ่เสือบ่จักข่อยเป็นบ้าข่อยว่าเอาโลดบ่จักย่านความหมายนะ หลังจากคืนนั้นหมอกี้โปยขายข่อย ถึงขายถึงสูบถึงขายถึงสูบอยู่นำกันกับหมอ บ้านนี้ หลังจากหันแล้วเนาะเขาสิมาเอาเรื่องบ่าอยู่เที่ยงนาหมอกี้โปยนี่เด้อข่อยเฮ็ดเส้นมาเทื่อนึงเลยหมอกี้โปย <laughs> ข่อยเฮ็ดเส้นมาเทื่อนึงเด้อข่อยจะเอาสิฟังเด้อ เมื่อเราข่อยเป็นบ่าแห้งข่อยไปได้หวานมา ข่อยไปได้หวานมาจากทางเหนือ ทางสารวัตร หวานน่ะเป็นหวานหัวมวมผัวเอาให้ข่อยแล้วว่านี่หวานหัวมวมเด้อพ่อนแล้วว่า หวานประเภทว่า มันจะคล้ายๆซ้ำมันตึงแต่ว่าหวานหัวมวมเป็นประเภทว่าตี้บ่แตก ว่าง่ายว่าตี้นี่บ่แตกฟันนี่บ่เข้าแต่ว่ามันสิบวมมันสิเยิงอย่างเช่นถือไม้ค้อนถือหยังเข้าหัวเขาหยังมันสิบ่แตกเข้าใจบ่มันสิบวมซื่อๆแล้วบ่เป็นหยังเออหมายถึงหวานเราให้ข่อยเราเอาในนั้น อย่างเช่นข่อยให้เป็นบ้าเต็มตองเลยหากคนเบิ่งสำนึงนี่เบิ่งบ่ออกว่าข่อยเป็นบ้าเพราะว่าข่อยก็ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าในสมองข่อยนี่มันหกแห้งมันบ้าแห้งบ้าหลังยา พอเราให้ข่อยเนาะ พอเราให้ข่อยคือนั่นน่ะบาดนี้ ตกตอนแรกมาข่อยกินข่อยกินหวาน ข่อยกินหวานหัวม่วมมาเออ ข่อยกินหวานหัวม่วมพอข่อยกินหวานหัวม่วมปุ๊บข่อยออกไปหาหมอกี้โป่ยเออคนที่แรกข่อยบ่ฮู้ได้ว่ามันสิเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นมีแต่ข่อยคิดแต่ว่าข่อยกินหวานเข้าไป พอข่อยกินหวานเข้าไปปุ๊บบาดนี้ ข่อยชวนหมอกี้โป่ยไปกี้โป่ยเข้ามาในเมืองประมาณสิบสองโมงกลางคืน สิบสองโมงกลางคืนยามเดือนสิบสองมันยามหนาวเออ มีสามคนอยู่ในเถียงนามีข่อยบักกี้โปยแล้วก็บักตี้เออ หมายถึงไปนำกันตี้ได้บ่ฮู้มันหลายตี้เนาะ ก็บ่ได้ออกชื่อออกนามบ่ได้ออกนามสกุลเนาะถือว่าตี้จะมันตี้ใดย่านพ่อแม่บ่ตี้ได้ยินแล้วเสียใจนะที่ เนาะมันหลายตี้จะมันตี้ใดบ่บรรดาบ่แม่นตี้ลูกเจ้าก็มีชื่อมันบักตี้ข่อยบักตี้บักกี้โปยสามคนไปนำกันขี่รถ ไปไป ออกจากเถียงนาหมอกี้โปยสิเข้าเมืองเมืองคง สิไปเฮือน อยู่บ้านนาแพงข่อยเป็นคนขับ หมอกี้โปยนั่งตีกับข่อยเลยหมอตีนั่งทางหลังข่อยขับรถ พอข่อยข่อยขับรถเข้ามาแม่นบ่ มาฮอดเมืองคง เขาทั้งคงหน่อย ทั้งข้างทั้งข้างถนนข้างทางมันสิมีคลอง คลองมักใหญ่โลดเด้ ข่อยขี่รถประมาณหกสิบ เจ็ดสิบนี่แหละความไวกลางคืน หกสิบ เจ็ดสิบ บิดโดยแหล้วอ้าโหลดหกสิบเจ็ดสิบเนาะความหมายข่อยเห็นแล้วทั้งหน้ามันมันเป็นคลองไปแม่นบ่พอมันเป็นคลองปุ๊บ มันสิข้ามไปใส่เฮือนเขาเขาใส่ทอเข้าใจบ่ข่อยเห็นแล้วว่าทางหน้าเป็นทอ ข้างทางข่อยขี่ประมาณหกเจ็ดสิบอ้าก็คือเนาะก็ถือว่าเร็วเนาะ ฮอดคลองปุ๊บข่อยหักรถเลยอืม ข่อยหักรถเข้าคลองหักรถลงคลองเพื่อสิเอาข้องัดใส่กับปากท่อ เนาะสาบานเป็นเรื่องจริงเนาะที่ข่อยมาเล่านี่ว่าอยากให้พี่น้องเลิกยาเสพติดเลยดีแต่บ่ตายเด้อข่อยจะเอาสู่ฟัง ข่อยหักลงใส่คลองเนาะหักลงใส่คลองหักลงใส่คลองในวินาทีนะข่อยรู้สึกได้ดีเด้อข่อยจะเอาสู่ฟัง หัวข่อยนี่ฟาดใส่กับขอบท่อ ขอบวงท่อเออหัวใส่กับผาขอบท่อ ข่อยจื้อบ่ได้ว่าข่อยใส่หมวกกันน็อกบ่รู้บ่ใส่ปั๊บข่อยจักใส่บ่ใส่ข่อยบ่จื้อตัวนี้บ่จื้ออันนี้บ่จื้อคือว่าบ่จื้อหากข่อยคิดว่าบ่ได้ใส่ตามข่อยคิดนี่ หัวข่อยนี่ฟาดใส่กับขอบท่อกับหลังหลังตีนข่อยหลังเท้าข่อยนี่ ฟาดใส่กับขอบท่อข่อยรู้สึกได้แต่ว่าหัวข่อยกับหลังตีนข่อยนี่ฟาดใส่ขอบท่อพร้อมกันเออข่อยรู้สึกได้ซำนั้นซื่อๆแต่บ่เจ็บเนาะสาบานไปยังก็ได้บ่เจ็บ หัวข่อยนี่ดอนคืนฟาดใส่กับขอบท่อรถมันก็ไว้ไหนกับขาข่อยนี่หลังจากก็ล้มพมรถหึ่มนี่ก็โค้มหมดสามคนแล้วลงหมดสามเนาะลงหมดสามสองคนน่ะก็ลงมางมเงถือแท้กันผู้ที่เจ็บนั่งมันข่อยได้เพราะว่าข่อยเป็นคนขับข่อยแอบเขาทอด้วยเด้อข่อยเป็นคนเข้าใส่ทอนะบ่อมเนาะ หลังจากแล้วหัวนี่ก็บ่แตกกูซึกแต่ว่านักๆโอนโตนโตนแบบมันเจ็บนะ แต่หมอล้างตีนมันไข่เพ่ย สมมติว่าล้างเท้าข่อยล้างตีนข่อยนี่มันไข่เพ่ยมันไข่ไข่บักยังไงโลดเออหักบ่มีเลือดบ่มีหยังเออ หลังจากมันไข่ขึ้นนั่นปุ๊บพากันจับรถขึ้นห้ามรถขึ้นห้ามรถขึ้นริมตะคอง พอห้ามรถขึ้นริมตะคองได้บาดนี้ แล่นรถออกไปหอดสามแยกสามแยกค่อยจอดรถบาดนี้ บ้าแห่งคืนแห้งมาดิค่อยบ้าแห้งหมอน่ะบ่เปิดประตูค่อยถือไม้เคาะไม้ประมาณสองว่าไม้นา ไม้นาสี่แปดไม้มะไก่นี่เออฟอข่อยทุบมุนมัดเถื่อน มองได้มีแวนมองได้มีกระจกทำไมข่อยทุบมุนเบิดเลยนะเฮือนข่อยเลาะทุบหอบเถื่อนนะ ข่อยเอิ้นข่อยเอิ้นความหมายว่าข่อยเอิ้นแล้วเล่าบ่อันนั้น เราเราบอกมาเอานะเออความหมายเดี๋ยวคนเป็นบ้าบ้าข่อยบ้าแห้งเลยได้พี่น้องเนาะก็ <laughs> มาแชร์ประสบการณ์ที่ฟังหลังจากเขาทุบมาแล้วปุ๊บหมอบ่โบกเนาะ ข่อยก็ย่างกลับมาขึ้นมานี่ข่อยย่างกลับมาคืนข่อยไปได้กีตาร์ในเฮือนหมอเขาทุบที่หมดกีตาร์ข่อยย่างออกมาคืนย่างออกมาข่อยย่างมาย่างมาจนมาฮอดปลดตำรวจ ปลดตำรวจจราจรตะกี้อยู่หน้าเมืองคงนี่ ข่อยบ่ฮู้จักกับตำรวจผู้หนึงกับบ่ผู้หนึงเลยตำรวจหลายคนอยู่นะตำรวจจราจรหมายถึงฮู้จักกับข่อยเบิดสาเหตุที่ฮู้จักก็ย้อนข่อยถือคุกดุหั่นแหละเนาะ เขาก็ถามมันไม่ใช่พ่อเดี๋ยวนี้ข่อยนุ่งผ้าขาวเออแบบพี่บ่าเลยแหละ เพราะว่ามาที่นี่นะเขาว่าสิเมื่อบ้านผู้ได้ดิบ่มีรถเมื่อเขาว่า จะน้อยจะน้อยมาพี่มาพี่ตำรวจมาเดี๋ยวสิมาส่งตำรวจเขายังจื้อได้อยู่แต่ก่อนสิบอกซื้อเหล้าอย่าเล่าอาย เราว่ามาพี่มาพิงไพ่พี่ก่อนของกระหนังพิงไปจะน้อยสิโบกรถให้เขามาส่งให้ดอกเราวะ ตำรวจคนนั้น หลังจากแล้วเขาก็ไปนั่งพิงไฟเราตำรวจก็สามสี่คนตำรวจเบิ่งคนแปลกแล้วว่าโอ้บางทีเต็มตองแล้วบ่านี่มุกขึ้นแล้วว่าบ่ายาข่อยก็เป็นงงๆแล้วของเขาบ่าเนาะ หลังจากแล้วตำรวจคนนั้นเราก็โบกรถหกล้อ ว่าเมื่อปักเซ่บ่นี่เอาผู้นี้มาลงหนองแตงเด้อเขาก็เอาข่อยขึ้นท้ายรถข่อยก็เมื่อก็มาลงหนองแตง พอมาลงหนองแตงปุ๊บข่อยเขามาบาดได้บาดแตกอึดเลยแล้วก็นุ่งผ้าขาวเข้ามาพอนุ่งผ้าขาวเข้ามาเอาเทือนมาข่อยบ่าแห้ง ผู้ที่หลังจากหันแล้ว แม่ข่อยก็ได้ไปบอกพวกบาทบอกก็ร้อนมาจับข่อยไว้แล้วก็ผูกข่อยไว้ใส่โซ่ข่อยไว้ในเฮือนข่อย เฮ็ดกับขาไว้ ใส่ข่อยไว้ข่อยบ้าระดับนั้นผู้ใดพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็สิเล่าประมาณนี้เนาะ ก็ คำเตือนก็คือข่อยเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยข่อยนี่เมื่อน่ะเว้าได้ข่อยยอมรับข่อยชั่วทุกอย่างแต่ข่อยคิดคู่มื้อนี่ข่อยถือว่าข่อยยังมีบุญไหนสาเหตุที่ว่ายังมีบุญบ่ ข่อยยังได้ผืนมาเป็นคน ความหมายส่วนหลายแล้วบ้าบ้าไปเลยคือข่อยเว้าเลยจะว่าคำเตือนผู้ใดที่ยังเสพ เนาะยังขายยังขายหั่นให้เศร้าซะเนาะ เจ้า มันยังบ่ทันถลำเลิกหั้นนะเจ้ายังมีโอกาสคันเศร้าแล้วเศร้าได้แล้วเศร้าซะอันเสพยาบ้าเนาะเจ้าเสพไปมื้อนี้ซ้ำนี้มื้อหน้าแฮ่งสิบ้าไปเรื่อยๆเจ้าสูบยาบ้าแล้วเป็นบ้าคือข่อยเว้านั่นบ่แปลกดอกข่อยมักเว้าหลายคลิปแล้วมักเว้าหลายเทื่อเลยเนาะ เขายังบอกอยู่เด้ยาบ้าก็ยังว่าเจ้าสูบแล้วจะเป็นบ้ามันสิแปลกจังได๋ความหมาย หมอผู้สูบแล้วยังบ่ทันบ้ามันแปลกเพราะฉะนั้นเลยเลิกได้เลยเลิกซะ เนาะก่อนเจ้าสิถลำเลิกไปกองนี้ในไปกองหันบางคนนี่สูบแล้ว แบบว่าคิดยังบ่ออกเห็นยังบ่ออกสับสนสุดท้ายฆ่าตัวตาย เนาะแล้วแต่สิวิธีสิฆ่าแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ จะว่ามาแชร์ประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟังคือข่อยเว้าหั่นแหละอย่างเช่นข่อยเว้านี่บ่แม่นข่อยสิมาเว้าว่าโอ้ยเพื่อเท่เพื่อหล่อเพื่อนั่นบ่แม่นข่อยมาเตือนเนาะข่อยเว้าแต่แนวชั่วๆของข่อยบ่มีดอกคนเป็นบ้าแล้วสิมานั่งเว้าเรื่องตัวเองว่าตัวเองเป็นบ้าแต่ที่สำคัญนะที่ข่อยเว้านี่หลายคนว่าอายเรื่องเราเจ้าคือหลายแท้ข่อยอยากบอกว่าเจ้า เอฟ ซี ข่อยเจ้าอยู่แข้งใดแล้วข่อยอยากถามเจ้าว่าเจ้ามีบ่พี่น้องแถวเมืองคงเจ้ามาถามพี่น้องข่อยว่าชื่อเสียงข่อยเป็นแนวใดในเมืองคงนี่ <laughs> บ่สักเรื่องในสารวันนี่ แต่ว่าส่วนหลายอาจจะฮู้แต่ส่วนน้อยก็มีคือกันที่เขาบ่ฮู้เนาะ ถ้าเกิดว่าเจ้า เอฟ ซี ต่างแข้งบ่หรือว่าต่างเมืองต่างหยังที่อยู่ใกล้ๆข่อยอยากถามว่าเจ้ามีบ่คนฮู้จักอยู่เมืองคงนี่อยู่แขวงสาละวันนี่อืมเจ้าลองโทรมาถามเขาเด้อว่าฮู้จักอยู่บ่พรหนองแตงเออแต่ข่าวเรายังบ่ทันออกมา สร้าง YouTube นี่เราเป็นคนแนวใดเจ้าถามโลดเออ <laughs> หมายถึงในด่านซัวซื้อเสียงก่อนอีเล่เรื่องเก่งบางคนก็ว่าโอ้เรื่องจะสมลายคักแต่อายโอ้ยคันเรื่องบ่หลายสิออกมาเล่าบอกความหมายแต่เกิดผู้มีประสบการณ์บ่ได้เฮ็ดช่องเล่าเรื่องซ้ำ <laughs> ยอดว่าประสบการณ์หลายจะว่ามาแชร์ประสบการณ์เพื่อให้น้องๆรุ่นหลังเนาะ ให้บ่อยากให้ ลงเป็นทาสของยาเสพติดนั่นแหละว่าง่ายๆซะอันผู้ขายคือกันเจ้าจะคิดว่าตอนนี้เจ้าขายคือขน้องใส่เงินแบบพร่ำเพรื่อเนาะเจ้ายังบ่ทันถือเขาบายแขนอีพอจะถือเขาบายแขนแล้วหั่น จะสิฮู้ดอกความรู้สึกนะความทุกข์มันเป็นอะไรเด้อน้ำตาจะสิไหลเป็นเลือดนะเนาะตอนนี้เจ้าขายเจ้าได้เงินนี่เจ้ากำลังร่าเริงเนาะ พอเพิ่นขายเด้บัดนี้ผู้อื่นถูกจับโอ้ยบักนั้นมันบ่สลาดนะมันบ่คักเออ คือข่อยนี่โอ้ยแล้วคันข่อยขายบ่มีสิจับได้โอ้ยบ่ทันฮอดเวลาบักลาข่อยบอกโลด <laughs> บ่ทันฮอดเวลาซ่าหรือไวแม่นมึงเซ็ตคือเก่าเออคันมึงขายยาคันมึง ขายสิ่งเสพติดบอกง่ายๆซะบางคนก็ว่าโอ้ยข่อยขายข่อยเป็นสายให้ตำรวจบางคนก็ว่าข่อยขายแล้วข่อยก็ จ่ายเงินเดือนให้เจ้าหน้าที่เสียเดือนเท่านั้นเท่านี้มันบ่ทันฮอดเวลาเอา เขาฮอดเวลาเขาเอาหั่นโอ้ยมึงใส่เขาเดือนละตื้อก็แม่นมึงถูกจับคือเก่าพอเขาจับมึงแล้วเขาเอาง่ายๆคันเทิงมากระทรวงมาเขาบ่ได้ผ่านเฮาไว้บอกนำบ่ทันแล้วสำนั่นคำบอกของเขาอ่ะเด้อสิบอก <laughs> เพราะฉะนั้นเลยเลิกได้เลยเลิกซะเนาะ สำคัญก็แม่นพวกสูบนั่นแหละเนาะเป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงครอบครัวนั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะขอยก็สิเล่าประมาณนี้เด้อมีหยังก็คอมเมนต์มาว่า มันเป็นอะไรตำหนิติชมเนาะก็สิเล่าประมาณนี้ อี พี ต่อไปอยากให้เล่าเรื่องหยังแล้วคอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจทุกการรับชมเนาะขอขอบใจทุกการติดตามขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนแหละว่าง่ายๆซะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาหลายขออ่านทุกคอมเมนต์ เนาะจะให้เล่าเรื่องหยังแล้วคอมเมนต์มาเรื่องบ้านี่ยังหลาย อี พี อยู่คนบอกโลด ยังเรื่องกินตะปูนี่เรื่องเหยียบหัวพระนี่ เรื่องบ้าพระแก้วนี่พระแก้วมรกตนี่ข่อยบ้านี่โอ้เฮงอันตรายข่อยสิบอกเพราะว่าข่อยบ้านี่ด้นเติบความหมาย <laughs> เกือบเป็นปีข่อยบ้าเออ แบบอันตรายแห้งยังดียังว่าได้ผืนมาได้สำนีเนาะพี่น้องเนาะเอาก็สิสำนีเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจ